รอบห้าโมงเช้าแล้วครับผม เฮ้ย โอ้โหสลาลมชัดๆครับไปครับโอ้โหมีขี้ด้วยครับตอนนี้เราเหยียบขี้มาแล้วครับเมื่อกี้โอ้โห ทางลงครับ โอ้โห มันครับมันเฮ้ย ไปเฮ้ย โอ้โหทางลงมันจริง ซุปโอ้โห พี่โอ๊ตใช่ย่อยที่ไหนครับพี่โอ๊ตสายเหลืองเราครับโอ้โห โดดโอ้โห เฮ้ยหิน ไปไป ต่อเลย ลงไปเลยตามรูท โอ้โหหินทั้งนั้นไป ยาว เฮ้ยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยครับ โอ้โหมีจำเลยครับไอ้ โอ้มันจริงครับรูทนี้มัน จำเลย เฮ้ยเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮีย เฮ้ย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 โอ๊ตระวัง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 ระวังระวังเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วยอันตราย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันรอดได้ยังไงวะ มันรอดได้ไงวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โห แม่งมันเลยเฮ้ยเฮ้ย ไป ไป เฮ้ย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 โอ้เยี่ยมเยี่ยมโอ๊ตรอรอรอ วู้ เต้เจอแล้วสะพาน เดี๋ยวเราจะมุดใต้สะพานกันนะครับ รอก่อน วิว
โอ้รอดไปได้ไงวะ
โคตรมันเนอะ เออมันจริงๆครับ
ไม่ใช่รอดได้ไงหยุดไม่ได้
เออ
ปล่อยไหลไง
อย่างเงี้ยเราต้องปล่อยไหลแล้วเราทำตัวให้เบาๆหนีบเครื่อง
ประคองประคองเลยนะ
เออ ทำปล่อยเครื่องเฮ้ยยกยกเครื่องเบาๆ
เออเงียบเลยนี่มาเร็วขนาดนี้เลย